เอ้ย อย่างนั้นแหละครับผมให้มันได้อย่างนั้น เฮ้ย ยังไม่มี ulti ก็เท่านั้นละฮะ ตูม <laughs> ตัวแตก นั่นแหละมี skill ป่ะเพื่อน น่าจะไม่มีว่ะ ตาย สวย เฮ้ย damage หลังเราเริ่มไม่ไหวแล้วนะฮะ ตัวแตกไปดิ เอ้ย โอ้โห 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 จบแล้ว จบแล้ว ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ถอย ถอย ถอยโหลด เอ้ย สวย นั่นแหละ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ ตุ้มเข้าไป มันอยู่ในนี้ ผลักเข้ามา ตี ตีธรรมดาก็ได้ สวย โอเค มาไต่ rank กันต่อนะ อยู่กับผม Saturn Channel นะฮะ ตานี้มากับตัวของ gildur ในตำแหน่งของโรมมิ่งนะ แล้วก็มี mage เป็นน้องยุ้ยใช่ป่าวะมันอ่านว่าน้องยุ้ยป่าวะยุ้ยหรือยูเอนี่แหละ กับเอลซูนะ combo 3 poke ดูซิว่าจะน่ารำคาญขนาดไหน เริ่มแรกก็ up 2มาก่อนแล้วก็ไปป่วนเลนกลาง อันนี้ขอเล่นเป็นเซตแบบแท้งไปเลยนะฮะ จะได้แบบว่ายืนปล่อย skill ได้นานๆหน่อย เอาไป1เม็ด อย่างนั้นแหละ นั่นแหละ โอ้โห เจ็บๆจุกๆ ยืนแหลมซะด้วยนะ ผลักเข้าไป ยัดเข้าไปอีก ถึงแม้จะ stun ไม่โดน ไม่ใช่ ถึงแม้จะปล่อย skill ไม่โดนก็เถอะโป้ง จังหวะบัง รอดูก่อนนะฮะ โป้งเข้าไปลมล้วนๆ เอ้ย อย่างนั้นแหละครับผมให้มันได้อย่างนั้น ขัดขาไม่ให้กลับบ้าน แต่ไม่เป็นไร เปลี่ยนเป้าหมาย ยัดเข้าไปอีกหนึ่งดอกตายครับผม เฮ้ย ได้เรื่องอยู่นะ โอ้ ด้านล่าง solo queue ไปแล้ว คิดว่าจะหนีรอดกลับบ้านซะแล้วนะ เอาปล่อยไปไหนวะ เฮ้ย ยังไม่มี ulti ก็เท่านั้นละฮะ ตูม <laughs> ตัวแตก โดน nerf มาแค่ skill ไม่ต่อเนื่องนะ ไม่ได้ nerf damage โดนจังๆก็เจ็บอยู่ดี เอาไป1เม็ด ตามมาทำไมล่ะ นี่ flicker ล็อก2เลยจังหวะนี้เป็นไง ตี ตี โอ้ อ้าว เมื่อกี้ เหมือนมีอะไรเกิดขึ้น วืดใช่ไหม ยัดเข้าไป skill แค่นี้ฆ่าพี่ไม่ได้หรอก เมื่อกี้เหมือนเห็นคนวืด ไม่เป็นไร เปิดมา 2 นาที 50 assist ไป 4 ก็ถือว่าโอเค โอ้ไม่โดน กูจะตายเอานะเนี่ย ตามมาทำไมล่ะไอ้หนู หิว kill ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยิงไม่โดน นั่นแหละ โอ้ย เกินไป โอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> จะได้กลายเป็นไม่ได้เฉยเลย อย่าบอกไม่ได้สักตัวได้อยู่ได้อยู่ double kill double kill double kill อย่างนั้นแหละครับถึงแม้จะไม่ได้ assist แต่ก็คุ้มอยู่นะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอก เสีย2แลก2แต่ก็ไม่เสียหายเยอะเท่าไหร่ พอไหวอยู่แต่จังหวะเมื่อกี้มันพลาดว่ะ อ๋อเขาออกรองเท้ากันซีซีด้วยนะ มันก็เลยเป็นจังหวะที่แบบ ว่าอยู่ทำไมล็อกได้แป๊บเดียว ตอนนี้เราเล่นเป็นแท้งแบบแท้งไปเลย นั่นแหละมี skill ป่ะเพื่อน น่าจะไม่มีว่ะ ตายสวย ด้านบนก็ได้ป้อมมาด้วยนะ <laughs> โอ้โหถึงขั้น ต้องกดขำกันเลยทีเดียว ได้อยู่ได้อยู่อาจจะอ้าวเรียบร้อย <laughs> กำลังขำอยู่เลยโอ้ หัวเราะที่หลังดังกว่าหรือเปล่า ตายซะอย่างนั้นแหละปะโถ <laughs> ใช่กำตามเร็วมาก นี่ได้มังกรมาแล้ว
เออ
ได้อยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมั่นไส้หมั่นไส
ชิบหายละชิ้บหายละชิบหายละ โหดีนะยังไม่ skill เข้าไป อุ้ย โหโดนจังหวะเมื่อกี้กูเกือบตายนะเนี่ย ยังรอดอยู่ ยัด skill เข้าไปโดนป่ะไม่รู้ โอ้แต่เมื่อกี้นาคอสเข้าสวยนะ แต่เขาเติมสวยกว่า เกินไปเปล่า เฮ้ยตาชายจะโดนอเลนฆ่าตายหรอ แต่ตอนนี้เอลซูกูโดนไล่แล้ว ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นั่นแหละ ยัดเข้าไปโอ้โหกดแข็งไม่รอดหรอก ตัวแตกไปดี จับยากถ้าลุมกระทืบก็ตายได้ เอซีไป7แล้ว คอมโบโป๊กเริ่มเป๋ๆนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรได้อยู่
นะอืม โอ้โอ้โอ้
เกิดไปเป้าก็ล็อกมันซะเลย แล้วไงอะ <laughs> ด้านสถานะไม่ได้ต้าน damage มันก็ต้านแหละแต่ต้านเบาเฮ้ยอะไรเมื่อกี้ ตูมสวยพี่สวยจังหวะเมื่อกี้เอลสูสวยมาก คือเอาไป1 เม็ดถึงแม้จะไม่โดนก็เถอะ โอเคได้บ้านแล้วอุ้ย โดน solo queue เลย ยิงมัน โอ้โห อยู่กันเพียบเลยเอาไป1 เม็ดไม่โดนอีกแล้ว มาดิครับอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอ้ยเกินไปเป้าสวยตายฟิกเกอร์โยกมาก่อนเดี๋ยวกูแตก หิวเลือดให้แล้วเพื่อน โดนตัวหลังแต่ไม่โดนตัวหน้ากูจะตายอีกรอบปะเนี่ยโอ้ <laughs> ว่าจะหลบเข้าพุ่มไม่ทันเฮ้ยจะบอกเก็บหมดเลยอ่ะ เกิน <laughs> triple kill โอ้โห ถ้าปาโดนตรงพุ่มนี้นะน่าจะได้ไปโดนตัวหลังนะ ไม่โดนตัวหน้าให้ตายเถอะโรบิน เสียป้อมกลางด้วยนะเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้ dark มายื้อเกม โอ้ยตายอีกแล้ว เฮ้ยป้อมล่างยังไม่เสีย กันทันเปล่าไม่รู้อยู่ในนี้เปล่าเดินไปนู่นแล้ว โอ้โหไม่ทันว่ะ
ตายแล้ว
แม่ โอ้โห ยังได้ assist อยู่เมื่อกี้กะจะปาดักหน้าไม่โดนไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ kill
ยืนหลบไปดีฮะเกือบตาย
ตุ้มโอ้ไม่ถึง
พี่
โอ้ขอโทษ โอ้ถ้าไม่ผลักเมื่อกี้น่าจะยิงโดน
ยืนรอยกเกือบแตก
นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องกด ล้างให้เร็วล้างให้เร็วเร็วโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเดินเข้ามาทำไมเนี่ย ยิงมันยิงมันโอ้โหยิงไม่โดน สวย shutdown โหป้อมกลางให้คลิปสกิดแล้วกัน ผลักเข้ามาแต่ ulti กูไม่มีแล้ว flicker ออกก่อนกูตายกูตายโอ้โหเดินติดขื่อด้วย รอบนี้ไม่น่ารอด วิ่งให้ไวเลยเอวิ่งเอวิ่ง
อืมอืม
โอ้โหเละเทะแล้วตอนเนี้ย <laughs> แล้วก็ตุย นั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ shutdown โอ้โหโคตรสวยจังหวะเนี้ยตีตีอันเล่นให้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกยิง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เจอผู้เล่นคนที่6โอ้เข้าใจว่าพยายามจะช่วย แต่มันผิดเหลี่ยมไปนิดนึง <laughs> โอ้ตาชัยจะรอดอยู่แล้ว โอ้โหเจ็บเจ็บมาก
เดี๋ยวนี้
โอ้ถ้ามี flicker นะ flicker ล็อกแล้วจังหวะเมื่อกี้อ้าวเรียบร้อยจะดักเข้าโดนเข้าดัก
จะตายหมดแล้ว
ปาเข้าไป เฮ้ย damage หลังเราเริ่มไม่ไหวแล้วนะฮะ ตัวแตกไปดิ เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจบละจบละไม่ได้ละไม่ได้ละถอยถอยถอยโหลดเอ้ยสวย นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละตุ้มเข้าไปมันอยู่ในนี้ผลักเข้ามาตีตีธรรมดาก็ได้สวย ได้ buff มาใช้ฟรีๆโดยตีแค่2 ทีก็เท่านั้น เหลือใครว่าเหลือตาชัยนะ หวังว่าน่าจะได้อยู่นะป้อมเนี้ย นั่นแหละสวย จบได้หรือเปล่าทุกคนจบได้หรือเปล่า13 นาที มาดิครับ flicker ล็อกมาเลยสวยโอ้โหละลายหายไปเลย จบรีบจบตอนนี้13 นาทีแล้วนะฮะโอ้ยคีหมดคีหมด ไม่ได้ต้องถอยให้ไวเลยเนี่ย โอ้โหจบไม่ได้ นั่นแหละ ยิงมันโป้ง ไม่โดน สตันช่วยไปแล้วตีสวย มีเกาะกระทั่งนั่นแหละอันเลนจังหวะสุดท้ายมันเป็น damage จริง อยู่ในทุ่มหมออยู่กันเพียบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหช่วยไม่ทัน โอ้ดับเบิลก็ตาย ดันคีฟอย่างเดียวเลยทุกคนจังหวะนี้ เอาไป1 เมตร อยู่ในพุ่มนี้เปล่าโอ้โหอยู่กันเพียบเลยนี่ flicker ล็อกยิงยิงลูกยิงโอ้โหมัน flicker หลบได้ ผมไม่โดนสักตัวโอ้โหแล้ว อันเนี้ยถูกเหลี่ยมอันเนี้ยถูกเหลี่ยมมากๆเลย <laughs> โอ้ผู้เล่นคนที่6หักหลังเราแล้ว อ้าวตาย ยิงมันยิงมันสวย ตอนนี้เป็นตรงนี้เป็นไงได้บ้างโอเค solo queue ได้อยู่ได้ป้อมบนด้วยเปล่า โอ้เลือดไม่พร้อมกันสักองค์เลย ได้แค่ตอด เห็นหรือเปล่าเห็นใครหรือเปล่ายัดเข้าไป โอ้โดน เอ้ยเกี่ยวผิดองค์ได้อยู่จังหวะนี้กดแข่งแล้วยังไงแล้วก็ล็อกไปเลยสวยได้มาจังหวะนี้กดปาดหรือเปล่ากดปาดไปแล้วนะ ปาสวนเข้าไปถึงแม้จะไม่เข้าก็เถอะ ตามไปถึงแม้จะไม่โดนโอ้สวย โอ้ชอนนี่หัวแตก flicker หนีไปอีกรอบนึง ได้อยู่นะ เราลงไปช่วยนาคอสด้านล่างดีกว่าตายเอ้ยเอ้ยจังหวะนี้คนหล่อเท่ เกินไปเป้า สวยยังมีก่อเกิดอยู่ ถือว่าเสียคุ้มอยู่จังหวะเมื่อกี้ถ้าไม่หล่อเท่นี่จบเลยนะ โหเลือดแค่นี้โคตรห้าวเลยนะอันนะอันนะ จะเล่น step Pro League ก่อนน้องพี่รู้ทันเด้อ โอ้โห stun ไม่โดนมันไกลเกิน
หายเลย
โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่
หายเลย
เกินไปเป้าเอ้ย ได้อยู่ <laughs> เจอ step จูกลับ ไม่ไหวนะ ไม่ไปช่วยอันเลนหน่อยก็ดีนะทุกคน
อืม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 
อ้าวไม่มีใครไปช่วยเลย โอ้เงาเงา จะตายแทนป่ะนั่นควรอีก2 ทีตายแล้วนั่นน่ะ
มีชิบหายแล้ว
โอ้ยอมเสียก่อเกิดเลยเหรอ <laughs> จังหวะนี้อันเลนมีหัวร้อนอ่ะบอกเลย เสียก่อเกิดกระดัก โอ้ย ไม่คุ้มเด้อ
เดี๋ยวก็เกิดไปเลย
เปิดไมค์ด่าแล้วหนึ่ง เดี๋ยวรอ skill ก่อนรอ skill ก่อน ไป มาดิครับก็มาดิครับตายหมดเลย
อะไรนะคะ
ยัดเข้าไปโอ้โห flicker โยก ไอ้ด้านหลังทำไม stun ไปก่อนตายจังหวะเนี้ยเกิดมาเหรอยัดเข้าไปอ้าวตายหมดทีมเอ้ยยังเหลือแอนเนต อ้าวไอ้นี่ยังมีก่อเกิด
อะไรคะตายไป
อ๋อโอเค เอาตายกันหมดเลยทีนี้ อ้าวแล้วเหลือกูตัวเดียว จบยังไงก่อน อ๋อตี มันได้แค่เนี้ย
ไม่มีเลือดเพื่อนก็อยากจบ
โอ้โหก็เล่นแท้งอะมันตีเบาอะเพื่อน โอ้แทงตีแทงแล้วเอาจังหวะเนี้ย ตี <laughs> โอเคได้ก่อนจบ เกือบไปนี่เต้นโชว์ไป ยืนหนึ่งเลยครับผมที่เหลือศพเพื่อนหมดเลย <laughs> ผู้ชนะผู้ยืนหยัดคนสุดท้ายนะ น่าจะรับ damage ไปเยอะอยู่ เป็น combo ที่น่ารำคาญมากนะในการแข่งก็เจอเพียบเลย อาจจะเป็นแบบ ลิเลน่า gildur แล้วก็เอลซูอันนี้เป็น เปลี่ยนจากลิเลน่าเป็นยูเอะแรงกว่าแต่อาจจะไม่ผิวเท่านะอาจจะเล็งยากหน่อยแต่ได้อยู่ ชนะต่อเนื่อง8ตาอันดับ2เหรียญเงินแท้ง โอ้รับ damage ไป 180,000 อะ assist ไป19 teamfight 55แน่นอนตัวนี้แบบ <laughs> หลายจังหวะมากเลย เป็น combo ที่น่ารำคาญอยู่นะ รับ damage ไป34 เปอร์ฮะ โอเคก็เป็นไงบ้างสำหรับการไต่ rank คลิปนี้นะ combo poke ที่นักแข่งจะใช้กันบ่อยๆนะก็เอาไปลองเล่นกันได้ถ้าให้ดีกว่านี้ ต้องเล่นแบบ3ต้องกดกับเพื่อนสักอย่างน้อย3คนหรือเป็นไปได้ก็5คน อย่างนี้นะน่าจะเล่นได้ง่ายกว่านี้นะอันนี้มันยืดเยื้อไปนิดนึง ค่อนข้างจะเล่นยากนะเพราะว่าแต่ละคนก็เล็งไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ call เกมด้วยนะไม่ได้เปิดไมค์ call ด้วยแต่ว่าอาจจะแอบใช้ยากนิดนึงเพราะว่าตัว damage 2ตัวของเรามันค่อนข้างจะเล่นยากนะมันต้องใช้ ความแม่นระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าโดนก็ถือว่าโหดนะ2เม็ด3เม็ดก็แตกเลยตัวบางๆ ดูอย่าง คาเฟนี่โอ้โหทั้งเกมนี่ไม่ assist ใครเลยเหรอ นี่ฆ่าคนเดียวเลยนะฆ่ากับตายนี่เท่ากันเลยแต่ไม่ assist ใครเลย โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ